ใจ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ เวฟร้อยยี่สิบห้า
โอ้ยผมเวลาบนสองเครื่องนะกันไว้อู้ยัน
คันนี้ครับ
บอกคุณเด้อ เออ เฮ้ยสิไป คุณจะอะไร ยังบ่เชื่อ
เจ้าของบอกว่าขี่ไปดีๆแล้วดับเลยครับ
เออเอ้ยใจมันคือลำไส้ครับ นี่
พอมาถึงช่าง
ว่าว่า
ช่างก็สตาร์ทดูครับ
เนอะ ไอ้บ้า
สตาร์ทดู
มันบิน มันบินแล้วเต้
ไม่มีแรงอัดเลยครับ
อะไรฮะ กินข้าวเลยเออ
เปิดหัวเทียนดู
ผมมาอยากไปกินมั้ย มันกินอะไรบ้าง
มืออุด
มามา มามา
มาเก่ง
เมื่อปิด
อ๋อ เอาแฟนตัดใส่ ซื้อหล่อใส่บ่บอกเขาไปใหญ่ก่อน
ไม่มีแรงอัดครับ
เอาเลย แล้วไปยกเครื่องไปไปใหญ่ไปใหญ่ว่าไงคนซื้อหล่อหน่อยๆใส่
ดูไฟหัวเทียน มีไฟครับ แล้ว
ยังไงกู
ก็เลยสันนิษฐานว่า โซ่ราวลิ้นหลุดไม่หลุดก็ขาดครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อหล่อแล้วเอายังใส่ที่มันข้านมันหรอ
พอดีเปิดดูที่
ข้านหรอ
ฝาวาล์ว
ข้านแบบ
ฮะ
นี่ข้านเครื่อง
วาล์วไม่ทำงานแสดงว่าโซ่ราวลิ้นไม่ทำงานครับไม่หลุดก็ขาดครับ
เราซื้อหล่อใส่เครื่องนั้น
เครื่องไหน
ตีซื้อหล่อ
ไฟดีน้ำมันดี
เลย
เห็นเลยนะ
สรุป
เครื่องเสีย
เป็นที่โซ่ราวลิ้นครับ
เกียร์ มันปัญญานะไม่ใช่รอยยัง
พอดีผม
เก็บไฟสุดไปเลย
ขันน็อตออกแล้วเปิดแล้วนะ
เอามันก็มีหล่อตัวนั้น
ใจใจหล่อ
ปรากฏว่า
นี่เก็บไปหมด
โซ่ราวลิ้น
อ่าซื้อเครื่องมันไฟผมมีหล่อ หมดซื้อราคาหมื่นผมมีล่อ
ตกครับไม่ตกก็ขาดแล้วครับ
ซื้อห้าพันมีล่อ
ตะกี้นี่ว่าตะกี้เดี๋ยวนี้เขามี
เว้ยตะกี้ก็มีคือเอาเฮ้ย ไปซื้อเอานี่จะไปบอกร้านไหน
ก็คิดว่า
ยังวะ
ซื้อ
ทาง
โซ่ราวลิ้นมาใส่ใหม่
ทางอาจารย์นั่น ขึ้นแห้งนั่น
ก็คงสตาร์ทติดครับเพราะว่า เจ้าของบอกว่าเพิ่งทำเครื่องมาครับนี่รอยประเก็นยังอยู่แล้ว
ตอนสมัยตะกี้เห็นว่าเอ้ย
เพิ่งทำเครื่องมาใหม่ ปัญหาอาจจะเป็นที่ ช่าง คนเก่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นหรือว่าระบบ ตัวดันโซ่นี้ ชำรุดครับ เดี๋ยวเปิดดูครับ
เนี่ย
แก้ไขที่ ซื้อโซ่ราวลิ้นมาใหม่ แล้วก็ ดูตัวนี้ ถ้ามันยังใช้งานได้ก็ ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไป ตั้ง mark ให้ตรง น้ำมันก็มาครับ ไฟก็มา ยังไงก็ติดครับ ครับวันนี้ก็ ขอ นำเสนอ กับเวฟร้อยยี่สิบห้าอาการ ขี่ๆไปแล้วดับ สตาร์ทไม่มีแรงอัดเพราะวาล์วอยู่ในตำแหน่งเปิดครับไม่ไอดีก็ไอเสียเปิดตลอดทั่วลลิ้นหลุดครับ
แว่นละเลยเห็นมานี่นี่ เดี๋ยวเล็กออกมานี่เลยสีนี่ออกมาทำนี่ ทำนี่
เวฟร้อยยี่สิบห้าครับ
เอาไปไอ้นี่ ไปเลือกกันเลย นั่นก็ไม่ได้นี่ก็